สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มากินตำบักหุ่งกับอาอ้อยเด้อค่ะตำบักหุ่งแซ่บๆนี่ค่ะพี่น้องตำบักหุ่ง อันอยู่ในซ้ำนี่สิบบาทเด้อค่ะพี่น้องมีบักเขือเทศ บักกอกบักพริกเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาตำกิน กันโควิดนำกันนะพี่น้องตำบักหุ่งอาอ้อยสิตำเผ็ดจักหน่อยเด้อค่ะ มีหอดใบกระเทียม ใบกระเทียมเดี๋ยวเราโรยทีหลัง นี่บักบักพริกบ้านไว้นะพี่น้องบักพริกบ้าน บ่นับเลยว่ามีจักหน่วยแต่ว่า โควิดเราต้องกินเผ็ด กินเผ็ดร้อนช้อนใครช้อนมัน จักเม็ดหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอ้เก้า สิบพี่น้องสิบพอดีเลยค่ะ มีบักฮุงเฮิมผสมน้ำ โอ้บักเขือเคี่ยเลยทั้งบักเขือเคี่ยบักเขือเทศนะคะ นี่พี่น้อง กินแรงกัน ลวกผักย่างดีบ่ได้กินกับตำหุ่งพี่น้อง บ่ได้ใส่กระเทียมเพราะว่าเอาไว้เจ้าใบมันโรยนะคะ กระเด็นกระดอนค่ะพี่น้อง ปิดไปก่อน เด่นใส่มือ บักเขือเคี่ยพี่น้อง สมตะนายเนี่ยพี่น้อง ทั้งที่ใส่บักกอกพร้อมอ้าว สีส้มหรือสีแซ่บเนาะบัดนี้เนาะ ตำบัก ใส่บักกอกจักหน่วยหนึ่งเลยพี่น้องโอ้บักเขือเคี่ยหลายตะนาย สะอ่อนนี่เอาอ้อยเห็นบักเขือเคี่ยหลายๆพี่น้อง บักกอกอืม บักกอกใหม่ๆพี่น้อง ถ้าได้กิน เปลือกบักกอกน้ำใส่ผงนัวพี่น้อง มักหน่อยแซ่บหน่อยมักหลายแซ่บหลายนะคะ น้ำปลาร้า ของโปรดพี่น้อง ใส่สีหลายจะได้มีน้ำ แค่นี้พี่น้องโอ้ยกินเลยนัวนัว อันหน่อยแล้วออกปลาแดกเขาเรียกปลาแดกนงใส่นั่นกับพี่น้อง สิบบาทดิ สิบบาทปั่นคุกละสี่สิบบาทพี่น้องเอ้ย มายัวน้ำกันค่ะพี่น้อง โคกก็เลื่อนไปเรื่อยๆ โอ้ยอยากให้พี่น้องได้กินเด้ กินไหมพี่น้องเป็นแต่แซ่บแท้ ตำแบบเล่าๆเลย ปกหมุนจิ๋วๆกินผู้เดียวเนี่ยนี่พี่น้อง สิให้พี่น้องกินก็บ่าอ้อยล่ะ ซิมก่อนซิมก่อน อร่อยอร่อย พ่อเลยพี่น้องพ่อเลย แค่นี้ก็โอเคแล้ว แซ่บแซ่บล่างขาก่อนพี่น้องเออ พี่น้อง เอาอ้อยลวกผัก ผักกาด ผักปัง ของมักค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาเทลง ตำบักหุ่ง แซ่บแซ่บ พี่น้อง ส่วนคนเนาะ มีข้าวปุ้น อ่ะอ้อยนี่ กระเทียมนะคะโรยบ่ตำใส่ กระเทียมโรย หมูย่อ หมูยอคุณทิพย์นะคะ หมูยอคุณทิพย์โรย กินคนเดียวนะคะ กินกับพี่น้องค่ะลืมลืม ได้กินน้ำกันอยู่ เสียวข้าวปุ้นใส่พี่น้อง พี่น้อง เดี๋ยวเรามากินตำบักหุ่งนำกันแซ่บๆจ้ะ ครับพี่น้องตำเสร็จเราได้บักหุ่งบัดนี้ใส่หมูย่อใบกระเทียมนะคะ เดี๋ยวมากินน้ำอาไว้ค่ะ กินกับพี่น้องเบิ่งดูลวกผักเป็นตะสะอ่อนสะอ่อนผักปังเลยพี่น้อง บักบักพริกสิบหน่วยค่ะ หอมบักกอกแซ่บๆพี่น้องอืมผักปังข้าวปุ้นพี่น้องคำใหญ่ๆเลยลวกผักปังกับผักกาดผักกาดดอกพี่น้องเห็นไหมมัดละสิบบาทพ่ายเซ่บ่ค่อยเผ็ดปานใดหรอกเบิ่งเปลือกบักกอกพี่น้องอืมอ่อนพี่น้องโควิดเขาบอกว่าอย่ากินข้าวนำกันว่าซั่นแต่ว่าอยู่บ้านเฮาก็กินนำกันเฮาก็ต้องระวังแต่ว่าอยู่ที่ทำงานหมู่แซวว่าเป็นเพื่อนกันเฮาอย่ากินข้าวนำกันแล้วกินไผกินมันว่าซั่น พี่น้องอยากกินอิหยังก็เบิ่งคลิปอาอ้อยเด้อจ้าเด้อนี่ตำบักหุ่งแซ่บๆใส่ใบกระเทียมโควิดบ่ได้นั่งกินกับผู้อื่นก็นั่งกินกับอาอ้อยเด้อค่ะพี่น้องผักปังยอดอ่อนๆพี่น้องอืมกินใส่กับหมูย่อแซ่บหมูยอกุลทิพย์นะคะ ผักปังมีแต่ลำใหญ่ๆพี่น้อง อืม อ่อนอ่อน มือนี่กินผู้เดียวหรอกพี่น้องใส่มือเอาได้อจ้าเด้อขอโทษ เขากินผู้เดียวบ่ได้กินร่วมกับคนอื่น ผักปังกับผักกาดเอาอ้อยปาดจะอ่อนๆ บ่ได้มากินกับพี่น้องโดนแล้วเลยพี่น้อง เริ่มสิ เผ็ดจักหน่อยแล้ว บักพริกอ่ะอาอ้อยเริ่มจะ เริ่มจะออกฤทธิ์แล้วพี่น้อง